สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามา ในแนวทางรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับชุดเด่นนะคะ แอดมินจะให้เด่นไปที่ หนึ่งนะคะ หนึ่งกับศูนย์นะคะ เราก็มาจันหนึ่งกันนะคะ ก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งเจ็ดนะคะ แล้วก็ แปดศูนย์นะคะ แล้วก็จะเป็นเจ็ดศูนย์นะ ส่วนชุดกันนะคะ อันนี้ตัวที่แอดมินชอบจริงๆนะคะพี่น้อง ชุดกันก็จะมีสองห้า ห้าศูนย์นะคะ หนึ่งสี่ แปดเจ็ดนะคะ ส่วนสามตัวนะคะ สามตัวแล้วก็มีให้นะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ สองห้าศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดนะคะ หรือจะเป็น แปดศูนย์หนึ่งนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็นชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นะคะ S O D A S A นะคะ แปดแปดศูนย์ห้านะคะ เก้าเก้านะคะ เดือนเนาะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ลืมใส่เบิ้ลให้นะคะ เบิ้ล เจ็ดเจ็ดนะคะ หนึ่งหนึ่ง สี่สี่นะคะ สวัสดีจ้า